โอ้โหอาเมี่ยวเร็ว ไปกลัวเขาทำไม กลัวอะไรเมี่ยวอะ โอ้ยเขาจะได้กินไหมเนี่ย อ่ะมันจะได้กินไหม
โอ้ย
วันนี้หมิงมาทำอะไรเนี่ย
มาป้อนอาหารควายจะไปเอา
หมิงหมิงมานี่มานี่
มันยังไม่ได้กลับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออเห็นไหมน้องเขายังเก่งเลย
ให้มันเข้าปากมันก่อน เอออย่างนั้นแหละค่ะ โอ้น้องเขาไปให้ใกล้มากเลย นี่ป้ามาให้ใกล้
อ้าววิ่งทำไม
เออเอาไหมนะ ให้อีกไหม มาเร็ว ให้ใกล้ๆเลยนี่ไง
อาหมิงแล้ว
ใกล้เลยครับ
ทำไมอ่ะ วิ่งไปเลยวิ่งไปสุดแรงกาด เมี่ยววิ่งไปเลยออกกำลังกาย กระโปรงของเมี่ยว ชุดกระโปรง
มันแย่งกันกินอ่ะ
แต่หมิงเมี่ยวคุยกับเขาสิบอกว่ากินข้าวกินหญ้า
แม่คะมันแย่งกันกินดูสิ
เหมือนหมิงกับเมี่ยวแย่งกันกินขนมมันแหละ
ใช่
อืมบอกไม่ต้องแย่งกันมีเยอะแยะ ทำไม <laughs> ไอ้อะ
ดูอะไรคะ
โอ้ ฟันมันผุมากเลยเหรอพาไปหาหมอฟันไหม
สีดำอ่ะมาเคยดูดีๆนะ
ฮะ ไหนดูดิ ไหนอ่ะไหนขอคุณหมอตรวจฟันหน่อยนะคะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
นี่มัน
เนี่ยบอกมันให้มันแปรงฟันด้วย
เป็นเหลืองๆไหมอ่ะ
เหลืองเหลืองอ๋อฟันเหลืองเหรอเราอ่ะ โอ้ยหมิงวิ่งแบบ ไม่เคยวิ่งมาก่อน โอ้โหมีนกด้วย ไหน โอ้โหเมี่ยว
เข้าเปิดปุ๊บนะ แล้วมันก็จะบินออกมาหมดเลย ดูปากนะดูปากมันเป็นงอยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าปากมันคมมากเลยนะ
เลย
เราไม่เอานิ้วเข้าไปแหย่เข้าไปในกรงมันจะงับเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
เข้าใจไหมครับ
นี่คือลูกมันนี่คือแม่มัน
อันนี้นกแก้ว
โอ้
อันนี้เขาเรียกว่านกมาคอ
โอ้ นกแก้วนกแก้ว
อันนี้เป็นนกแก้ว
บินสูงมากเลย
นกกระ
เออ
เป็นนก
เออหนุกไหม โอ้ยทำไมต้องรุนแรงอะไรขนาดนั้น จงหมิงทำไมต้องแรงขนาดนั้น ค่อยๆกับน้องหน่อย เออ มีเฮียหมิงกับเมี่ยวมา ให้อาหารกระต่ายมีกระต่ายเยอะมากเลย หลายตัวสวรรค์ของเด็กๆ
กระต่ายมีเต็มไปหมดเลย จะเอาตัวไหนดีเนี่ย ดูซิดูซิดูซิ
โหทำไมหมิงได้ตัวแห้ง เมี่ยวมานี่เดี๋ยวตรงนี้มีเต็มเลยลูก
เนี่ยอยู่ในกระถาง
อ๋อ ไม่มีใครสนใจจงหมิงเลย อุ้ย
เนี่ยระวังหมัดบาด
โอ้ไหนตัวไหนจะไปกิน
อะไรวะ
ไอ้กระต่ายหนึ่งตัว จะโยนให้มันสิครับ
มันกินอยู่ลูกไม่ให้ตัวอื่นนี่ไหม
เราให้ตัวหนึ่งอันหนึ่งก็พอมันกินหมดแล้วเราก็ไปเราเดินไปให้ตัว
เนี่ยเมี่ยวไปตรงนั้นเต็มเลยลูก
โห
อ๋อ
ตัวเนี้ยมันดึงไปเลยอ่ะแม่
อืมอันไหนตัวนั้นสิ
โหดึงไปอีกตัว แม่คะมีอีกตัวหนึ่งหน้าเหมือนสไปเดอร์แมน
ฮะเหมือนยังไงอ่ะ
เนี่ยตัวเนี้ย
อุ้ยมันเร็วมากเลย
มากเลย
สนุกไหม สนุกไหมคะเนี่ย
เร็วอ่ะป๊า
มันเร็วมาก
มาเอาอีกหลอดได้ไหม
นอนไปแบ่งกับน้องไป เมี่ยวอ่ะ
เมื่อกี้เราเปิดไปเนี่ย
โหหมิงอย่าไปโยนอย่างนี้เด้โหไม่เท่เลย
งั้น กระต่ายตัวนี้หนูอยากเอาไปเลี้ยงมากเลย
หนูอยากเอาไปเลี้ยงเลยเหรอทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นเด็กดีมาก
มันเป็นเด็กดีมากเลยเหรอ อืม ให้มันอยู่ที่นี่กับครอบครัวมันนั่นแหละเอ้ยวิ่งตัดหน้าไปเอ้ยไอตัวนี้ อ๋อมันน่ารักจังเลยจริงๆด้วย ต้องไปยัดมันสิมันกินไม่ทัน เออมันมันอิ่มแล้วลูกปล่อยมันเถอะปล่อยมันเถอะ
กินไหม
มันไม่หิว
อิ่มแล้วค่ะไปมันไม่กิน
เราไปหาสัตว์ตัวอื่นกัน
ก็เมียวเรียกมันว่าแมวอ่ะ
ไม่เถียงเลย
มันจะเถียงว่ามันไม่ใช่แมว
ทำไมมันต้องพูดอย่างนั้น
เอามันไม่ใช่แมว เอาแล้ว เอาให้แหว่งไปตกน้ำตรงนั้นไปเลย ตกน้ำไปเลย
เหวี่ยงได้
เออลืมไปยังหมิงมี
เอ้ย อ๋อเต็มเลย จะรอดไหม
นั่งได้นั่งได้นะนั่งได้ครับ
จะรอดไหมเราอ่ะ
แค่นี้แหละ
รอดไหม
ไปเลยป้าไป
ที่บ้านเรียกปั่นเหรอเนี่ย บ๊ายบาย